ไรอันสมาชิกคนสุดท้ายของคณะปฏิวัติลูมินัสที่เป็นตัวแจกและโคตรจะเก่งในคอนเทนต์ PVE และ GVG ครับ ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกัน อย่าปล่อยให้การผจญภัยของคุณเป็นเรื่องยาก เพียงเติมเงินกับ Pay to Win Top Up ผ่านระบบอัตโนมัติบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการผจญภัยครั้งไหนก็ง่ายได้ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เกมเมอร์สายเปย์อย่างผมก็ต้องเลือก Pay to Win Top Up อยู่แล้ว ไปตามกันเลย อย่าลืมใส่ Code MOJI ด้วยนะ ก่อนที่เราจะไปรู้จัก skill ของไรอันนะครับไรอันเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่สามารถเปิดกาชาได้นะครับ แต่ตัวเกมเนี่ยมีแจกให้จากกิจกรรมถึง สอง ตัวเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยปล่อยสู้ซ้ำในผจญภัยครบ สามร้อย ครั้งแล้วก็ หนึ่งพัน ครั้งเนี่ยก็จะได้ไปฟรีๆ สอง ตัวเลย และนอกจากในกิจกรรมที่แจกฟรี สอง ตัวนะครับเราก็ยังสามารถมาแลกในร้านค้า arena ได้อีกด้วยนะครับโดยใช้แต้ม arena ระดับสูง สามพันห้าร้อย แต้มแลกไรอันได้เลย หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ยังสามารถแลกได้สูงสุดถึง หก ตัวด้วยต่อการ reset หนึ่ง ครั้งครับ นอกจากการแจกฟรีหรือว่าการแลกแต้มแล้วก็ยังสามารถที่จะผสมออกได้ด้วยนะครับ ซึ่งใน live stream ของผมก็ผสมได้มาตัวหนึ่งนะฮะนี่ได้หมดเลยนะครับ ตั้งแต่ สาม ดาวขึ้น สี่ ดาว สี่ ดาวขึ้น ห้า ดาว แล้วก็ ห้า ดาวขึ้น หก ดาวก็มีไรอันครับสำหรับใครที่เข้าห้องทดลองเมลคีบ่อยๆ ก็สามารถที่จะหาไรอันได้ตั้งแต่ระดับ สอง เช่นเดียวกันนะครับ ก็ใครที่แบบเป็นสายเปย์หรือว่าอยากได้ไรอันจริงๆนะครับก็สามารถมาหาช่องทางนี้ได้เช่นเดียวกันครับและสุดท้ายครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดองใบเลือกอัศวินตำนานนะครับก็มีไรอันให้เลือกเหมือนกันนะใครที่เปย์พวกแพ็กเกจ pass ต่างๆนะครับแพ็กด่านฝันร้ายสิบสองเนี่ยครับก็มีไรอันให้เลือกนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกใบทองต่างๆที่มีโอกาสได้จากการผ่านหอคอยใต้ดินผ่านด่านผ่านนู่นผ่านนี่หรือเติมเงินครบเจ็ดวันพวกเนี้ยครับมันก็จะมีไรอันแฝงอยู่ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นช่องทางนี้แต่ไม่ใช่ช่องทางกาชาครับโอเคครับตอนนี้เรารู้แหล่งที่มาของไรอันทั้งหมดแล้วนะครับว่ามันได้มายังไงบ้างเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องความสามารถของไรอันกันนะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวแจกที่ดีมากๆเลยนะครับเริ่มจากตีธรรมดาก่อนนะครับตีธรรมดานะครับสามารถที่จะลด cooldown นะครับให้ตัวเองและพันธมิตรที่พลังโจมตีสูงที่สุดได้ แปด วินาทีเลยนะครับก็คือลด cooldown พร้อมกัน สอง ตัวนั่นแหละนะฮะแล้วก็อัพ skill จะลดจาก แปด วิเป็น เก้า วินะครับก็ทำให้ loop skill ก็จะดีขึ้นไปอีกนะฮะอ่าอันนี้คือความเก่งและมันไม่ได้จำกัดคอนเทนต์เหมือนเบลิก้าที่ลด cooldown ได้เฉพาะในหอฮะอันนี้คือไปได้ทุกที่ guild war ก็ได้สงครามชิงปราสาทก็ได้บอสเงาก็ได้หรือจะเอาไปลงหอแล้วลด cooldown ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะต่อมาครับ skill ล่างครับการล่าของผู้แข็งแกร่งครับ cooldown แปดสิบสี่ วินาทีนะฮะศัตรูสามคนนะครับก็ทำ damage หนึ่งครั้ง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพและมอบผลตาบอด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ turn เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะเอาไปลงพวกปราสาทเจฟได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าเวลาเจฟตอบโต้กลับมา จะไม่มีทางติด cri นั่นเองนะครับก็เลยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับการลงปราสาทเจฟมากๆเลยนะฮะและยังมี skill ยั่วยุนะครับที่จะดึงศัตรูให้มาตีที่ตัวเขานั่นเองครับแต่ต้องบอกเลยว่า skill นี้เนี่ยต้องอัพ skill ด้วยนะครับไม่งั้นไรอันเนี่ยตัวแตกแน่นอนครับเพราะถ้าอัพ skill แล้ว damage จะแรงขึ้นและจะมีคุ้มกันความเสียหายกายภาพสอง turn ทำให้เป็นอมตะต่อกายภาพสอง turn เลยนะฮะก็จะทำให้ไรอันเนี่ยพอจะยืนได้บ้างในพวกสงครามชิงปราสาทนั่นเองแต่ถ้าโดนพวก skill ทะลุทะลวงต่างๆเนี่ยก็ตายเหมือนกันนะครับและถ้าเกิดคุณทำไรอัน ซี สอง เนี่ยคุณจะได้ไม่สนป้องกันเข้ามา damage ของ skill นี้ก็จะยิ่งแรงมากๆฮะมาต่อกันที่ skill สอง พายุคมดาบ cooldown หนึ่งร้อยห้า วินาทีครับโจมตีศัตรูสามคนนะครับผมบอกเลยว่า skill นี้เนี่ยเป็น skill สามเป้าที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าความเสียหายเนี่ยมันจะทำหนึ่งร้อยสี่สิบห้าของพลังโจมตีหนึ่งครั้งใช่ไหมแล้วก็ยังเพิ่มตามเลือดของศัตรูที่เสียไปได้อีกสูงสุดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเหมือนกับของคายเลยนะครับและยังไม่พอนะฮะเมื่อตีติดจุดอ่อนด้วย skill นี้นะครับจะทำ damage เพิ่มอีก สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพนะฮะและไอ้ตรงนี้ก็ได้กับตรงผลนี้ด้วยฮะไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เลยแรงมากๆเลยนะครับสำหรับ skill นี้และอัพ skill ไปก็เพิ่มแต่ความแรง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 ไปเลยนะมันจะโคตรแรงนะครับส่วน ซี หก จะได้ไม่สนป้องกันมันเลยเป็น skill ที่เป็นสามเป้าและแรงที่สุดในเกมณ patch ปัจจุบันนั่นเองนะครับอ่ะแล้วมาดูที่ passive ครับดาบปีศาจทะลุทะลวงนะฮะพันธมิตรทั้งหมดเลยนะครับจะได้เพิ่มปริมาณความเสียหายโจมตีสามเป้านั่นเองครับอ่าซึ่งมันจะเพิ่มให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวละครที่มีสามเป้าทั้งหมดถ้าเอาไรอันไปยืนด้วยแรงขึ้นหมดครับไม่ว่าจะเป็นทากะเฟิงเยี่ยนพีดัมลูลี่มิโฮะอะไรเซล่าอะไรแบบเนี้ยคือสามารถเอาไรอันไปยืนเพื่อที่จะ boost damage เพิ่มขึ้นมาได้นะครับอ่าแล้วก็ยังมีคุ้มกันเผาไหม้ด้วยนะครับก็จะตอบโจทย์นะครับเอาไปกันพวกเผาไหม้อ่าปราสาทราเชลก็ได้อะเอาไปกันปราสาทเจฟก็ได้นะครับหรือจะเอาไปลงหอก็ได้นะเพราะว่าเราจะชอบเจอพายอย่างนี้ใช่ไหมอ่าเราจะชอบเอาหลวงลีกับยูอิไปยืนแต่อันเนี้ยก็คือลงแค่ไรอันตัวเดียวก็เหมือนหลวงลีกับยูอิผสมกันแล้วเพราะมีทั้งยั่วยุมีทั้งการเผาไหม้ในตัวเดียวนะครับอ่าแล้วก็เมื่อโจมตีทำงานก็จะคุ้มกันเผาไหม้ต่อเนื่องไปอีกสอง turn ฮะและถ้าอัพ skill ครับจาก boost damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าโหดขึ้นมากๆเลยนะครับพูดถึงความคุ้มค่าของการทำ C ของตัวละครตัวนี้กันหน่อยนะครับสำหรับไรอันเนี่ยถามว่า ซี ศูนย์ เล่นได้เลยไหมผมตอบเลยว่าเล่นได้ครับแต่ต้องยอมจ่ายหิน skill สักนิดหนึ่งนะครับส่วน ซี สอง นะครับจะเป็นเรื่องของการเพิ่มความแรงของ skill มากกว่าเพราะว่ามันจะได้ไม่สนป้องกันเข้ามานะครับก็จะทำให้ skill นี้แรงขึ้นคะแนนคุณก็จะยิ่งพุ่งขึ้นนะครับส่วน ซี สี่ จะได้อัตรา critical ครับทำให้การบิวของเนี่ยมันจะง่ายขึ้นไปอีกส่วน ซี หก ครับ skill นี้นะครับก็จะได้ ไม่สนป้องกันนะครับ เรียกง่ายๆว่าไรอันเนี่ยอัพ C เพื่อเพิ่มความแรงล้วนๆเลยนะครับ แต่ว่าปัจจัยหลักๆสำคัญจะไปอยู่ที่เรื่องของการอัพ skill นั่นเองครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะพามาดู skin ไรอันกันนิดนึงนะฮะ ที่ ซี สอง เนี่ยจะมีทรงผมปลดล็อกมาให้ถึง สอง ทรงเลยนะครับผมนี่ อย่างกับพระเอกอนิเมะนะครับผมนี่ฮะ มี สอง ทรงเลยเป็นไง หล่อเท่เฟี้ยวฟ้าวชอบทรงไหนก็เลือกได้เลยฮะ มาพูดถึงเรื่องของการจ่ายหิน skill ให้กับตัวละครตัวนี้กันหน่อยนะครับ ผมว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ ต้องบอกเลยว่า skill ของไรอันทุก skill คุ้มหมดครับ เป็นตัวที่กินหินอีกแล้วนะ skill ตีพื้นฐานก็ลด cooldown มากขึ้น skill นี้สำคัญที่สุดเลย เพราะว่ามันจะมีกันกายภาพ ถ้าลง skill นี้ skill เดียวก็เล่นก่อนได้เลยนะครับ เพราะที่เหลือมันก็จะเป็นเรื่องของความแรงล้วนๆเลยนะครับ แต่สำคัญที่สุดคือ skill หนึ่งเอาให้ได้ก่อน มันจะทำให้ไรอันเนี่ยยืนได้นะครับ แล้วก็มีการคุ้มกันความเสียหายกายภาพเข้ามาทำให้เขาไม่โดน damage กายภาพนั่นเองนะหนึ่งกับพื้นฐานเนี่ยคือโอเคแล้ว สอง กับ passive คือสำหรับคนที่อยากจะแรงขึ้นไปอีกครับ ต่อมาครับเรามาพูดถึงการสวมใส่ของของไรอันกันบ้างดีกว่านะฮะ คอนเทนต์หลักๆที่ไรอันจะไปก็จะเป็นคอนเทนต์ปราสาทเนาะอันดับแรกเลยนะครับ ก็จะใส่เป็นเซตตีบอส เพราะว่าตัวไรอันเนี่ยก็จะเป็นตัว damage อีกหนึ่งตัวด้วยนั่นเองนะ เซตไฮด้านะครับ ออฟหลักๆเนี่ยก็จะใส่เป็นอัตรา cri นะครับ ข้างล่างก็มีอัตรา cri มี cri dam แถมเข้ามาอะไรแบบนี้ดีนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะมีอัตรา cri นะครับ แล้วก็มี cri cri dam นะฮะ ถามว่า เอ้ย ตอนหลังจะเปลี่ยนเป็นความเสียหาย cri ไหม เปลี่ยนฮะ ถ้าเกิดว่าไรอันผม ซี สี่ เมื่อไหร่ ผมจะเปลี่ยนอัตรา cri ชิ้นหนึ่งเป็นความเสียหาย critical เพื่อให้ damage มันแรงขึ้นไปอีก เพราะว่าตอนนี้ cri damage ของผมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับ อ่า ส่วนเสื้อเนี่ยก็จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ โจมตีเปอร์เซ็นต์สองชิ้นนะฮะ ประดับก็สามารถใส่เป็นประดับตีบอสได้เลยนะครับ ส่วนไรอันเนี่ยถามว่าต้องเน้นจุดอ่อนไหม ต้องเน้นจุดอ่อนด้วยนะทุกคน เพราะว่า skill ที่สองเขาเนี่ย ถ้าตีไม่ติดจุดอ่อนจะเบาลงเยอะมากๆเลยนะครับ ต้องทำให้ติดจุดอ่อนด้วย แต่โดยปกติแล้วเวลาเราไปกับทีมกายภาพเนี่ย มันจะมีบิสกิตแล้วก็มีราเชลพ่วงมาด้วย สอง ตัวละครตัวเนี้ยมันเป็นตัวละครที่มาเพิ่มค่าจุดอ่อนให้ตัว damage ได้ แล้วก็ราเชลก็เพิ่มให้ทั้งทีมด้วย มันเลยทำให้ไรอันเนี่ยไม่ต้องทำจุดอ่อนเยอะมากนักนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีบิสกิตนะครับ ใครยังไม่มีราเชล คุณก็ต้องทำจุดอ่อนนะ มันจะ build stat ยากตรงนี้นั่นเอง ก็ต้องดูว่าคุณมีตัวช่วยในเรื่องของจุดอ่อนมากแค่ไหนนะครับ อ่ะของผมเนี่ยทำแค่ ห้า แล้วก็บวกตรงนี้อีก สิบสอง เนี่ย ก็มองว่าเพียงพอแล้วครับ ส่วนถ้าเกิดใครจะเอาไรอันเนี่ยไปเล่น Guild War นะครับ ผมก็เชียร์ว่าใส่เป็นเซตผู้ไล่ล่าไปเลยนะครับ แล้วก็อาวุธเนี่ยอาจจะเป็นอัตราจุดอ่อนชิ้นหนึ่ง อัตรา cri ชิ้นหนึ่ง คล้ายๆกับการทำ build ของพวกลิน คาย ซิเวสตาอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาไปเล่นเป็นตัว Guild War นะครับ แล้วเน้นฟาดแรงๆ ดึงได้อะไรแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ scope แรกที่เราจะใช้เราจะใช้กับพวกปราสาท PVE อ่ะเราก็ไปใส่เป็นเซตผู้ล้างแค้นจะดีกว่าครับ โอเคครับ ผมจะพามาดูการใช้งานไรอันในปราสาทเดลโลนกันสักนิดนึงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็อัดคลิปไว้นะครับ ตอนที่ไรอันผมยัง ซี หนึ่ง เท่านั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะพยายามพาไปดูนะ อันนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเลยนะครับก็คือ อ่าจินเนี่ยห้าม attack เกินทากะนะครับอ่าเพราะว่าถ้าจิน attack เกินทากะเมื่อไหร่นะครับไรอันก็จะไปลด cooldown ให้จินนะเอออันนี้ก็ต้องจำไว้ด้วยนะครับผมอ่าโอเคครับ มาดูครับอันนี้ wave แรกๆก็ไม่มีอะไรครับใช้จินกับราเชลเคลียร์ไปได้เลยนะครับอ่า มาครับ wave บอสเดลโลนนะฮะเราก็ใช้ราเชลเปิดไปก่อนเปิดลดเกาะกายภาพเบาบางแปะไปสี่ turn นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ไรอันนะครับอ่าเดลโลนจะสับมาก่อนใช่ไหม และเราจะใช้ไรอันตรงนี้ครับ เจาะเข้าไปบึ๊บนะฮะอ่าอันนี้ยังเบาอยู่นะเพราะว่าเรายังไม่ได้ buff บิสกิตด้วยบางตัวติดจุดไม่ติดจุดนะฮะแต่มันจะได้ยั่วยุมาสอง turn เห็นไหมฮะอ่าทำให้ skill สับของเดลโลนเนี่ยมันจะมาลงที่ไรอันอย่างแน่นอนนะฮะซึ่งตรงนี้ถ้าใครไม่ up skill นะครับ โดน damage นะครับอ่าอาจจะตายได้เลยนะต้อง up skill นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ buff เข้ามาฮะ buff เนี่ยพยายามอย่าให้ลงหัวจินนะฮะถ้าบิสกิต ซี หก ต้องลงสองตัวนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะฮะแล้วก็นี่ฮะ สามารถใช้ ฮากะ เล่นคู่กับไรอันได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนสังเกตนะฮะมันจะเข้า turn ไรอันนะฮะและดู cooldown นะครับดู cooldown สอง skill นี้อ่าสอง skill นี้ดูนะฮะอ่าไรอันฟาดไปครับ ปึ๊บ damage เข้าไปแสนแปดและไรอันออกไปตีนะครับจากหนึ่งร้อยสี่กับสี่สิบสี่นะครับตีฟึบเห็นไหม cooldown ลดลงมาเลยเหลือเก้าสิบสี่กับสามสิบสามนี่ฮะอ่าแต่ว่าของทากะยังไม่ได้ลดเนาะเพราะว่าทากะยังไม่ได้ใช้ skill นะครับอ่าอันนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับคือมันจะลด cooldown ได้แค่สองตัวไงคือตัวมันเองกับตัวที่ attack เยอะสุดอ่าโอเคครับเดี๋ยวไรอันจะออกไปตีแล้วนะครับดูนะฮะทากะออก skill ฟึบตอนนี้ cooldown อยู่ที่ห้าสิบเก้ากับแปดสิบสี่นะครับไรอันออกไปตีฟึบ ลดเห็นไหมลดของทากะให้ด้วยนะครับอ่าเนี่ยแหละข้อดีมันทำให้ตัว damage เนี่ยมันสามารถที่จะวน skill ได้เร็วขึ้นแล้วก็ทำคะแนนในปราสาทได้เร็วขึ้นมากๆนะครับที่เหลือก็ตาม loop ปกติเลยนะครับอ่าสามารถที่จะแจกจ่าย debuff จากราเชลเหมือนเดิมนะครับอ่าแล้วก็ อ่า skill วนมาเมื่อไหร่เนี่ยเห็นไหมเราก็ต้องสังเกตว่า cooldown มันมาหรือยังอ่าแล้วนี่ก็สับมาไรอันก็ชิวๆนะครับอ่าก็รับ damage ไม่ต้องมานั่งลุ้นแล้วว่าเดลโลนจะสับใครตายหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันทำให้เล่นแบบสบายขึ้นมากๆเลยนะครับอ่าประมาณนี้นี่ฮะแล้วก็ทากะลำกันต่อโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะลำสบายไม่ต้องกลัวโดนสับนะครับ แล้วไรอันตีต่อนะครับอ่าไรอันตีต่อได้เลยนะพยายามดูยั่วยุบนหัวด้วยก็ได้ครับถ้าเกิดว่ามันหมดแต่ปกติ cooldown มันจะทันกันอยู่แล้วเพราะว่ามันลดตัวเองด้วยเนี่ยดูดิ damage สองแสนน่ะ ตอนที่ยังเป็น ซี หนึ่ง นะยังไม่มีทะลุเกาะด้วยนะฮะเออยังไม่มีทะลุเกาะ skill บน skill ล่างก็ยังไม่มีอ่ะ skill ล่างประมาณ ห้าหมื่น คือ skill บนเนี่ยมันแรงมากๆแรงที่สุดในแก๊งสามเป้าเลยครับตอนนี้เนี่ยสับเข้ามาสบายสบายเหมือนมีหลวงลีแต่เป็นหลวงลีที่แบบเวอร์ชั่นที่แบบมี damage เวอร์ๆอ่ะเออเนี่ยก็สับไปนะฮะเนี่ยตีไปแล้วลองคิดสภาพถ้าเกิดเป็นไรอันที่เป็นแบบ ซี หก อ่ะโอ้โห damage จะทะลุทะลวงขนาดไหนนะฮะอ่ะก็ลำกันไปประมาณนี้นะครับอืมเนี่ยตีลด cooldown ตีลด cooldown ทำคะแนนเรื่อยๆนะครับ อ่าเนี่ย แต่เป็นตัวที่นั่นแหละ อย่างที่บอกครับ มันค่อนข้างที่จะเปลืองหิน skill อยู่ ถ้า skill ไม่ลง skill ล่างก็จะแอบแบบเล่นยากนิดนึง เพราะว่ามันโอกาสตายสูงเนาะ อ่าเนี่ยฟาดไป สองแสนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายนะครับด้วย skill ของทากะไปเลยนะครับ อ่า ปิดท้าย turn ฟึบลำโป๊ะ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 เรียบร้อยนะฮะ อ่านี้ตอนหลังไรอันตายมันก็เลยตีไม่เข้าเดลโลน อันนี้ก็คือได้ประมาณห้าล้านห้านะครับ ให้ดู damage นิดนึงนะฮะ อันนี้คือ damage ของไรอัน ซี หนึ่ง กับทากะ ซี สิบเอ็ด นะฮะ อืม มันก็จะประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าไรอัน ซี หก เนี่ยผมคิดว่าน่าจะแซงทากะเลยล่ะ เออ เพราะว่ามันได้เจาะเกราะมาสอง skill เนาะ อ่ะ และนี่จะเป็นคลิปตอนที่ผม live stream นะฮะ แล้วก็มาตีปราสาทเจฟไปพร้อมๆกับเพื่อนๆในไลฟ์เนาะ ก็เอามาให้ดูในคลิปนี้ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไรอันจะทำอะไรได้บ้างในปราสาทนี้ครับ หลักๆเลยสิ่งที่ปวดหัวของปราสาทนี้คือการตอบโต้ของเจฟมันแรงครับ อ่า ใช่ฮะ ไรอัน skill ล่างมีตาบอดครับทุกคนนะ อ่า นี่เจฟตีมาไม่มีอะไรฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ไรอัน skill ล่างแล้วเดี๋ยวดู debuff นะฮะ วึบนี่ติดตาบอดเรียบร้อยเจฟหน้ามืดไปแล้วนะฮะ แล้วก็เวลาที่เจฟสวนเนี่ย ปกติมันจะสวนติดคีและคี damage ห้าร้อยครับ แต่พอมันติดตาบอดมันจะไม่ติดคีคี damage ห้าร้อยของเจฟเนี่ยก็เลยจะไม่ทำงานนั่นเองฮะ เดี๋ยวรอดูนะฮะปุ๊บ อ่า นี่ก็ตีไปเรื่อยๆ ต้องบอกว่าพอติดตาบอดแล้วเจฟก็ไม่คึกเลย <laughs> นะฮะ อ่ะ อันนี้ก็ลำตีไปครับ นี่ฮะ เห็นไหม ดู damage เห็นไหมโคตรเบาครับ เป็นเลขสีเทานะครับ อ่า คือไม่คีแล้ว จากปกติที่ต้องโดนเป็นพันนะครับ เหลือแค่นี้นะครับ โอเค แล้วไลอันก็โดน ถ้า up skill แล้วก็ไม่โดนกายภาพนะครับ อ่า แต่ว่าโดนทะลุทะลวงจากเจฟอยู่นะฮะ อ่า โอเค เนี่ยสวนมาเบาๆ ร้อยห้าสิบเก้า นะฮะ บึ้มเข้ามานะฮะ ชิวๆ ติดตาบอด รัวๆ นะครับ อ่า แล้วก็พายุเอ๋ยนี่จัดไป ตีไปเรื่อยๆครับ คะแนนเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะพุ่งมากๆ อืม เพราะเราไม่ต้องกังวลเท่าไหร่ละว่าเจฟมันจะสวนเราตาย เราจะกังวลว่าเราไม่ฮิวแล้วเราจะตายมากกว่า อ่ะ โอเค เนี่ยก็ตีไปเรื่อยๆนะฮะ สวนเบาไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็ไรอันก็แปะตาบอดเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องพึ่งแหวนตาบอดแล้วนะครับ เพราะว่าตาบอดของไรอันเนี่ยมันอยู่สี่ turn เนาะ แหวนตาบอดเนี่ยหมดประโยชน์แล้วสำหรับ content นี้นะครับ ใช้ไรอันอย่างเดียวก็พอนะครับ อ่ะ เอ่อ แล้วก็ไรอันในคลิปตอนนี้ที่เห็นเนี่ยจะเป็น ซี สอง แล้วนะครับ เป็นตอนที่ผมผสมได้มา มันก็เลย damage มันก็เลยอาจจะพุ่งขึ้นกว่าคลิปของเดลโลนเมื่อกี้นิดนึงเนาะ เพราะ skill ล่างเนี่ยจะได้ในเรื่องของเจาะเกราะเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะ มาดู loop ไปเรื่อยๆ อันนี้ตอนนี้ประมาณ สี่สิบ turn สามล้านสองแล้ว แรงกว่าคายแน่นอนนะครับไรอันเนี่ยไม่สามารถ buff คายได้นะครับเพราะว่าคายเนี่ยเป็น skill สี่เป้าโซ่หล่นเป็นห้าเป้านะครับเพราะนั้นคายจะไม่ได้รับ buff จากตัวของไรอันแต่ทากะได้นะดูดิฟาดไป สองแสนไปปลายๆนะอันนี้คือยังไม่มีเจาะเกาะ skill บนนะฮะถ้ามีเจาะเกาะ skill บนทำ crit damage เพิ่มอีกอะผมว่ามี ห้าแสนให้เห็นแน่นอนนะถ้ามันตีดอกละ ห้าแสนเนี่ยแปลว่าสามตัวคือล้านห้าไรอันฟาด skill บนทีเดียวล้านห้าผมว่ามีแน่นอนนะครับอ่าเนี่ยเราก็จะนวดไปเรื่อยๆแปะตาบอดเรื่อยๆจะหมดก็แปะก็คือเจฟตาบอดตลอดเวลาครับบ้านนี้อืมตอนนี้ห้าสิบสี่ turn คะแนนไปห้าล้านสามแล้วนะครับผมเอาโห โคตรเดือด <laughs> โคตรเดือดนะฮะเออโอเค ลาเชลก็สาดไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้อาจจะมีแวะฮิวบ้างเพราะว่าถ้าเราไม่ฮิวเลยเราก็โดน damage เป่าปูดเป่าปูดมาก็เจ็บอยู่บ้างนะฮะโอเคอันนี้ปั่นไปเลยฮะไม่ได้ฮิวแล้วนี่หว่าอ่าโอเค ใส่ skill เข้าไปนะฮะ เนี่ยเลือดมันก็จะปิ่มๆอยู่หลายตัวครับ แล้วทากะก็แรงมากครับบึ้มเข้าไป สองแสนแปดหมื่น เหมือนกันนะครับโอเค และปิดท้ายด้วยไรอันครับ ปิดท้ายด้วยไรอันแบบสวยๆ ฟาดไปครับไรอัน ฟาดฟาด ฟาดดูดิ สองแสนเจ็ด แบบไม่มีทะลุเกาะแต่ไอ้ทากะ สองแสนเจ็ด แบบมีทะลุเกาะคุณคิดดู นะว่ามันแรงขนาดไหนแล้วดู damage ครับอ่ะทากะได้สี่ล้านไอ้นี่ได้สามล้าน ถ้า ซี หก เนี่ยผมคิดว่าไอ้ตัวนี้น่าจะห้าล้านหกล้านได้เลยและนี่ก็คือความโหดของตัวแจกอย่างไรอันครับใครได้มาแล้วอย่าลืมปั้นมาเล่นกันนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ปราสาทของคุณเนี่ยจะสบายขึ้นมากๆเลยนะครับและสำหรับ Guild War เนี่ยเดี๋ยวรอซีซั่นสองเนี่ยผมคิดว่ามีการเอาไรอันมาเล่นแน่นอนเพราะว่ามันสามารถที่จะลด cooldown ได้แล้วก็แก้ทางพวกพายอย่างเงี้ยได้เลยนะทั้งยั่วยุทั้งการเผาไหม้ในตัวเดียวกันนะครับถ้าเล่น Guild War เนี่ยเดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้อีกทีนึงละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ setting ของ Guild War ไว้นั่นเองนะครับผมโอเคเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคณะปฏิวัติลูมินัสไลอันนะครับหรือว่าสมาชิกคนสุดท้ายนะฮะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยหรือใครเอาไปเล่นในคอนเทนต์ไหนแล้วเยี่ยม work บอสงงบอสเงาหอคอยคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ